เคยนึกกันไหมคะว่าจะเป็นยังไงนะถ้าอาหารอีสานมารวมร่างกับอาหารอิตาเลียน ถ้านึกไม่ออกต้องดูคลิปนี้เลยนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ร้านเจ้านัวค่ะ ร้านนี้เขาจะเสิร์ฟอาหารอีสานที่เต็มไปด้วยความอร่อยนัวโดยเชฟชาวชัยภูมิอีสานของแท้ แต่ใช้เทคนิคการปรุงแบบอิตาเลียนที่พิถีพิถันจนได้อาหารจานพิเศษเฉพาะเจ้านัวเลยค่ะ ตัวร้านจะอยู่ในซอยเอกมัย 12 นี้เองนะคะ ตกแต่งมาอย่างสวยงามสไตล์ไทยร่วมสมัยมีโซนที่นั่งให้เลือกหลากหลายมุมเลย ในส่วนของอาหารเนี่ยก็คือมีให้เลือกเยอะมากๆ แถมหน้าตาสวยงาม บอกตรงๆ เห็นแวบแรกรู้สึกไม่เหมือนอาหารอีสานเลยอะเรามาเริ่มกันที่เมนูใหม่ของทางร้านกันเลยดีกว่าค่ะ นี่คือแก้มวัวตุ๋นนะทุกคน เชฟใช้แก้มวัววากิวออสเตรเลียนซึ่งทำออกมาได้นุ่มมาก ทานกับซอสแกงอ่อมเข้มข้นแล้วเนี่ยเข้ากันแบบเซอร์ไพรส์สุดๆ และลิ้นวัวย่างที่ก็ย่างออกมาได้พอดีพอดีค่ะ นุ่มอร่อยจิ้มกับไข่ดองซีอิ๊วแล้วดีมาก และต้มแซ่บเนื้อที่คนอีสานแบบเราต้องบอกเลยว่าแซ่บอีหลีเด้อ และขาดไม่ได้กับพิคันยาสเต็กค่ะ เชฟ grill มาได้แบบดีเลิศข้างนอกสีสวยส่วนข้างในเนื้อยังจุยซี่สุดๆ เราว่าเชฟที่นี่ทำเมนูเนื้อได้ดีมากๆเลยนะ มาต่อกันที่เนื้อแกะย่างคลุกฝุ่น ซึ่งก็คือข้าวคั่วบ้านเรานั่นเอง แต่เชื่อไหมทุกคนมันคือความอร่อยที่ลงตัว และยังมีเมนูเด็ดๆอีกเพียบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลาซานญ่าลาบเป็ดอุดรที่นัวแบบสุดๆ ข้าวกะเพราพิคันย่ารสแซ่บและเจ้าสลัดทานเพลินๆสดชื่นสดชื่น ต้องบอกเลยค่ะว่าเสิร์ฟมาแต่ละจานคืออร่อยแบบเซอร์ไพรส์ เปิดประสบการณ์ทานอะไรใหม่ๆที่ฟินแบบสุดๆ และขอเรียกว่าที่นี่คืออีกหนึ่ง hidden gem ย่านเอกมัยที่ไม่อยากให้ทุกคนพลาดเลย